ใครที่เป็นสายดิบ
กินดิบ
ชอบของดิบๆต้องฟังทางนี้เลย
เนื้อดิบ ปลาน้ำจืดดิบ
อืม
หมูดิบนี่ห้ามนะ
ห้ามห้ามหูดับ
อันตรายมากคุณผู้ชม แต่ว่าล่าสุดค่ะในเพจ Facebook นะคะของ เอฟ เอ็ม ซี คลินิกเวชกรรมเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ว่า มีการส่องกล้องเข้าไปในคุณเอกคุณผู้ชมถ้ากินข้าวเช้าอยู่อย่าเพิ่งดูฟังอย่างเดียวนะคะโพสต์คลิปเข้าไปเป็นการส่องกล้องเข้าไปในลำไส้ของผู้ป่วยรายหนึ่งโดยมีการเขียนข้อความอธิบายว่าหญิงอายุ สี่สิบหก ปีมีอาการคันบริเวณทวารหนักเป็นเวลา สาม วัน แล้วก็พบสิ่งที่คล้ายกับเทป ยาวๆ
อืม
อยู่ในอุจจาระเป็นเวลาหนึ่งวัน สอบถามประวัติที่ผ่านมาเธอมีอาการปวดท้องแบบเป็นพักๆค่ะ แล้วก็อุจจาระเหลว ซึ่งเคยถูกวินิจฉัยว่าเป็นอาการของโรคลำไส้แปรปรวน ก็มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด แล้วก็ไม่มีหลักฐานภาวะทางโลหิตจาง แต่ปรากฏว่าเมื่อส่องกล้องตรวจเข้าไปในลำไส้ใหญ่ พบพยาธิตัวตืดละเอียดมากเขาบอกชนิดมาด้วยเดี๋ยวจะใช้ความรู้ทางชีววิทยาในการอ่านให้คุณเอกและผู้ชมฟัง
ครับ อ่ะว่ามา
เป็นพยาธิตัวตืดชนิดไดฟิโลบอทรีอาลาทัม
โอ้โห
นี่ซึ่งมีความยาวแล้วก็ยังเคลื่อนไหวอยู่คุณผู้ชมมันยังมีชีวิตอยู่
ครับ
โดยส่วนใหญ่นะคะเขาบอกจะพบตั้งแต่บริเวณปลายลำไส้เล็กไปจนถึงลำไส้ใหญ่ส่วนซิกมอยด์คุณผู้ชมอยากรู้ลำไส้ใหญ่ส่วนซิกมอยด์ของฉันอยู่ตรงไหนไป search ดูนะคะ โดยพยาธิตัวตืดชนิดนี้สามารถติดเชื้อในมนุษย์หลังจากบริโภคอะไรบ้างคุณผู้ชม
ครับ
ปลาที่ติดเชื้อแบบดิบๆปรุงไม่สุกหรือเนื้อสัตว์ที่ไม่ปรุงสุก
อืมอืม เออ
เนื้อดิบๆแบบนี้
อันตราย นะฮะอันตรายต้องต้องต้องระวังเรามีหลายเหตุการณ์หลายข่าวหลายครั้งที่เอาเรื่องนี้มานำเสนอว่าไปเจอพยาธิแบบนี้จากการทานของดิบนะต้องต้องระวังนะดูแลหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะ แก้ปัญหารักษากันไม่ทันเดี๋ยวมันจะลุกลามบานปลายกันใหญ่โตนะฮะ
นะอ่ะคุณผู้ชมก็ทานอาหารโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าร้อนอาหารบูดเสียง่าย
ครับ อ่าใช่ดูแลกันหน่อย
นะคะก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ครับ
ค่ะ
โอกาสสุดท้ายรีบคว้าไว้เลยลูกค้า เอ ไอ เอส เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก รีบสมัครก่อนปรับราคา